พาดหัวข่าววันนี้เราไม่ทิ้งกันล่าสุดตรวจสอบสถานะเงินเยียวยากลุ่มตกหล่น สามแสนราย ข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาล่าสุด กลุ่มตกหล่น สามแสนรายยังรอรุ้นระยะที่สอง ตกลงได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ จะเปิดลงทะเบียนรอบสองเมื่อไหร่ มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเนื่อง สาม เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ผ่านการลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง สาม เดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เมนูในเว็บไซต์ยังคงเหลือ สอง เมนูให้ทำรายการคือตรวจสอบสถานะและสละสิทธิ์ ที่ผ่านมาระบบได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาจนถึงขณะนี้มาตรการเราไม่ทิ้งกันยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ หรือเรียกกันว่าเราไม่ทิ้งกันระยะที่สอง อย่างที่รวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังระบุว่าการโอนเงินช่วยเหลือมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือนยังไม่สิ้นสุด เนื่องจากยังมีผู้ได้รับสิทธิ์กว่า หนึ่งแสน รายอยู่ระหว่างดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชี หากใครที่ต้องการทราบเงินเยียวยาของตนเองนั้นอยู่ในสถานะไหน เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะจากเราไม่ทิ้งกันได้เมนูตรวจสอบสถานะ ขณะที่กลุ่มผู้ร้องเรียนเยียวยา สองจุดสอง ล้านราย ผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และผ่านสาขาธนาคารของรัฐตอนนี้อยู่ระหว่างประมวลผลความช่วยเหลือ โดยตรวจสอบพบว่าในจำนวนนี้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคยได้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐแล้ว ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังกำลังมองหามาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกัน ก็คือการดูแลกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการต่างๆของรัฐรวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจน ก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาต่อไป อย่างไรก็ตามรายละเอียดสำนักงานเศรษฐกิจการคลังยังระบุถึงการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกัน สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รายนั้น จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน เหมือนกลุ่มผู้ลงทะเบียน สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคนก่อนหน้านี้ เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ส่วนคำถามสำคัญที่ส่วนใหญ่คาดหวังและอยากรู้ อย่างการขยายเวลาหรือเพิ่มลงทะเบียนมาตรการเราเยียวยาเราไม่ทิ้งกันหรือไม่นั้น ทางกระทรวงการคลังยังระบุว่าเบื้องต้นจะไม่มีการเปิดโครงการใหม่หรือขยายโครงการตามที่อุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกสาม แต่สำหรับเหตุการณ์หลังจากนี้นั้นจะต้องขอประเมินสถานการณ์ก่อนเพื่อดูสถานการณ์หลังจาก ปลดล็อกเฟสห้า หากโดยภาพรวมสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ทางมาตรการอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันต่อไป โดยขอให้ติดตามข่าวจากภาครัฐที่จะตามมาอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ